มื้อนี้
บ่มีคนสนับสนุน
ก็มาพ้อกันอยู่นี่ มันก็เหลืองครับ
ครับผม
กับหมอลำทำมวย
วันนี้มา เอาเอกสารมา
ครับ
ส่งไว้นะครับ
ครับครับ
เพราะว่าวันที่11นี่จัดอยู่นี่เนาะ
จัดอยู่นี่
จัดอยู่นี่ครับ
ไอ้ร้านกงย่างยิ้มคู่เพชรเนี่ย
ร้านกงย่างยิ้มคู่เพชรนี่แหละ
ร้านกงย่างเหลืองเนี่ย
เอกสารมาส่ง
ครับครับ
อำเภอเพิ่นเนาะครับ
11นี่รายการ
รายการของ อัศวินมือถือ
อัศวินมือถือศิษย์ออดพิบูล
นะครับ ครับ
เกียรติชูไทย
เกียรติชูไทยเกียรติชูไทยครับ
ครับ
ขออนุญาตพร้อมมานี้
มา ครับ
วันนี้ขออนุญาตแล้วนะครับกกต.
ครับ
เรียบร้อยแล้วเหลือแต่อำเภอนะครับขออนุญาตเล่นการพนัน
ครับ
ก็น่าจะเรียบร้อยดีนะครับ เพราะว่า อำเภอเมืองก็ ดีมากๆครับ
ครับผม
ขอบคุณ
11มื้อนี้วันที่8
หลายๆอย่าง
9 10 11หน่อยอีก 3-4 มื้อตัว
3-4 มื้อครับ
ครับ อัน
มื้อนี้เวทีบ่ได้ออกครับมื้อนี้ บ่ได้ออก
ว่างจังมื้อครับเวที
ว่าง จะออกวันที่10ครับ10นี่อยู่เขมราฐรายการของเฮียชาญชัย
เขมราชแล้วก็แถวบ้านมันที่เท่าใดเก่าบ่แถวบ้าน
ครับบ่ได้จัดน้ำเพิ่น
อ๋อ
วันที่10เดือน
10คือกันบ่แต่ว่าเอาเวทีเจ้าของไปลงเขมราชแม่นบ่ครับ
ครับบ่ได้จัด ครับ บ่ได้จัดบ่ว่างกันเลย
แล้วก็ 10 ไปเขมราช
ครับ
11มานี่มันก็เหลือง
ครับ ครับ11มากันเหลือง12ตาลสุมแล้วก็อีกเวทีหนึ่งอยู่ พายุครับ F2 อยู่พายุ
F2
13ก็กลับไปทางหน้าตาล
ครับ
แล้วก็ F2 ก็ไปไผ่บึง
ครับ
2จังหวัด2จุด 14ก็ไปพ่อพี่น้องผู้ตั้งอุทุมพรพิสัย
ครับ
15ก็พระธาตุเรื่องร่องครับ
ศรีเกต
ศรีเกตศรีเกต
หลังจาก15เดี๋ยวครับบัดนี้มีมื้อพักบ่
หลังจาก 15ก็มีวันที่19เด้ของ นี่นะครับไอ
19หัวค่ำ
หัวค่ำหัวค่ำ
ครับ
ครับแล้วก็26ก็ของเฮียเดชาบ่
26บ่หนองหัวลิงบ่ครับ
ของหัวลิงครับ
ครับผม
เพราะว่าติดต่อไปแล้วขอบคุณหลายๆเด้อนะครับโปรโมเตอร์ยังบ่ลืมนะครับ
ครับ ครับครับ
ยังเอิ้นใส่เอิ้นหาคือเก่า
ครับให้โทรเวลาโทรรับง่ายบ่
ก็ช่วงนี้รับง่ายครับโทรศัพท์เด็ดมาใหม่แล้วนะครับ บางหันโทรศัพท์ตายนะครับ
<laughs>
ใครอยู่คนยังนั่งอยู่ <laughs> ตายแต่โทรศัพท์นะครับช่วงนี้ไล่กับบ่ขึ้นนะครับเรื่องกันได้เมมซื้อไว้กับไล่คือสิเด้งขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
เฟซกับ เขามาใหม่ครับเขามาใหม่เฟซหมอลำทำมวยคือเก่าครับ
ครับ
ดึงมาได้อยู่เฟซน้อยนึง
ครับผม
บ่ค่อยเก่งครับมีให้ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดให้ครับ
เวลานอนก็น้อยอยู่แล้ว
นอนหน่อยครับ ส่วนมากกันเวลาไปงานก็บ่ค่อยได้รับโทรศัพท์ก็ขออภัยหลายๆเด้อนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เฮ็ดงานส่วนมากเฮ็ดงานครับ
เข้าใจอยู่ของเทื่อโทรไปบ่รับจึงถามว่ารับง่ายบ่ว่า
ครับ
ทั้งเวลาพักผ่อนก็บ่เป็นยามเนาะ
บ่เป็นยามครับแล้วแต่ครับแต่ว่าก็โทรกลับเบิดซุเบอร์
ครับ ไม่ใช่ยาม
ไม่ใช่ยามไม่ใช่ยาม ก็โทรกลับเบิดซุเบอร์อยู่ครับโทรกลับเห็นเบอร์ขึ้นก็โทรกลับอยู่นะครับ
ครับ
ฝากไว้นำแน่ครับทีมงานหมอลำทำมวยม่วนคือเก่าครับ
คือเก่าตัว
เก่า
ขึ้นชื่อว่าหมอลำต้องม่วนตัว
ดูแลหน้าที่คือเก่าครับ
ครับ ก่อนมวยที่ชกนี่เฮ็ดหยังก่อนครับ
ก่อนมวยชกกะ น้ำมือกะบ่ทันได้อาบน้ำกะเฮากะลองเสียงเทสเสียงนะครับให้ความเรียบร้อยซะก่อนมันจึงค่อยอาบนะครับอาบน้ำก้นหมู่เพราะว่าต้องให้ทีมงานอาบก่อน
ครับ ครับ ต้องให้เครื่องเสียงหยังเรียบร้อยซุอย่าง
เรียบร้อยเบิดทุกอย่างจึงค่อย
ครับ
ผ่อนคลายได้นะครับ คือว่าต้องดูแลความเรียบร้อยเบิดซะก่อนจังค่อยบอก
ครับแม่น หาอาบเอาน้ำวัดน้ำว่าไปบ่
แม่นครับแล้วแต่
ตักน้ำสางน้ำหยังอาบเนาะ
แม่นครับมื้อใดมีสาก็แค่เนี้ย
แต่ก่อนอั่นโอ้เฮ็ดแบบสไตล์หมอลำขอเขาเลยบ่
แม่นครับ
แบบนั้นเลย
ครับกินเหมือนหมูอยู่เหมือนหมา
<laughs>
แต่งตัวเหมือนเทวดานะ <laughs> ชีวิตหมอลำครับ มันสูงมาแล้วครับบ่มีปัญหาเรื่องการอยู่การกินครับกินง่ายอยู่ง่ายทีมงานนี่กินง่ายตัวว่าที่มีก้อยเนื้อ
ครับ <laughs> กับอัน40ที่ว่าเพิ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเดียว
โอ้ 40ช่วงนี้ลดครับงด
บ่
มันสุขภาพบ่ไหวเนาะ
เพราะว่าเราก็อั่น
ครับก็สิมีเป็ก
บำรุงตับนำเนาะ
เบียร์แหน่มื้อละป๋อง
ครับ
ก็พอครับบ่ได้เอาหลายเพราะว่ามันหน้าที่รับผิดชอบมันหลาย
ครับ ครับ
ครับมันเป็นผู้ข้างหลังผู้อัน
เบิดคืนแล้วบ่ได้นอน
ครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้นอนหาเวลาพักผ่อนครับมวยก็บ่ค่อยได้เบิ่งดอกลางเทื่อลางคนเพิ่นก็ถามว่ามวย ผู้นั้นผู้นี้ลางเทื่อก็ตื่นมาทันก็ได้เบิ่งอยู่
ครับ
มันก็
เอาช่วงเวลามวยชกนี่เป็นเวลาพักผ่อนเนาะครับ
พักผ่อนครับพักผ่อน อันนี้ละ
เพราะว่ามวยเลิกก็ต้องมาเก็บเวที
ก็ต้องมาเก็บมาดูแลแม่นบ่มันก็ต้องเก็บครับเพราะว่าเป็นผู้นำเพิ่นก็ต้องพาเพิ่นเฮ็ด
แม่นครับ
<laughs> บ่เคยนั่งเบิ่งจักเทื่อคันบ่แล้วคือบ่เซา
เป็นผู้นำ อันบ่มีไผเบิ่งออกหรอกว่าเป็นผู้นำเป็นหัวหน้า
<laughs>
ใส่ชุดแบบเดียวกัน
โอ้ทำงานครับทำงานสุดทำงาน
ผมว่า 4-5 คนย่างมาอาบน้ำข้างเวทีมวยมันว่าอั่นว่ามันเลิกงานมาแต่แคมป์บ่
<laughs> เพิ่นว่าใส่หมอลำทำมวยพูดเก็บสังกะสีอยู่
<laughs> บ่มีไผจักแล้วว่าเป็นหมอลำทำมวย
แม่นบ่ครับ ครับ
ใส่ชุดเดียวกันเบิด
ชุดเดียวกันหมดครับ
กับทีมงานเนาะ
ครับบ่มีหัวหน้าบ่มีลูกน้อง
ใส่เสื้อปุ๋ยเสื้อแถมจังซี่เนาะตลอดเนาะบ่มีไผเบิ่งออกเลยว่าเป็นหมอลำ
ครับ ทอกันหมดครับเพราะว่าอยู่
ครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่ชุดเพชรชุดหยังมา
บ่ครับทอกันหมดเบิ่ง
ยังบ่ครับชุดเพชรชุดหมอลำ
กะ ยังอยู่ยังชุดนักร้อง
ครับ
ครับชุดหมอลำนี่เพิ่นเขาเจ้าเอาไปหมดแล้วก็เลยปล่อยว่างเขาเจ้าบ่เอามาบ่ส่งนะ
ครับ
เพราะว่าบ่ได้ล่ำแล้วอยากอายเจ้าของแล้วแต่ว่าร้องเพลงก็ยังร้อง
แต่ก็ลำอยู่เด้ อยู่สนามมวยก็ได้ยินเสียงลำอยู่เด้
ว่า
แม่นครับเสียงลำว่าแม่นเสียงเปิดเทปพุ่นเด้ที่แรก
<laughs> ครับ ก็ม่วนก็ม่วนร้องเพื่อความสนุกสนานครับ
ครับ
ชีวิตกับศิลปินเนาะศิลปินคู่ศิลปะนะจังได๋มาเป็นหมอลำทำมวยผมสิเฮ็ดยิมมวยอยู่เด้
แม่นๆ ครับ
กำลังคิดซื้อค่ายได้เดี๋ยว
ครับ
muaythai มิวสิกหรือมิวสิก muaythai นี่ว่าซั่นน่ะ
ครับ ขอให้ใส่เลาะอีหลีชาแนลจักตัวเด้อครับ
ได้เลยได้เลยครับ มิวสิก muaythai นะ
<laughs> ครับ
มันมีโอ้อยากเฮ็ดยิมอยากไปเฮ็ดยิมอันนี้อากาศดีครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านแม่นบ่ครับบ้านหยังครับ
ครับอยู่บ้านโนนย่างครับตำบลห้วยขะยุงอำเภอวารินชำราบ
โนนยาง ครับ
เป็นคน หนุ่มอุบลคนศรีสะเกษครับบ้านเกิดศรีสะเกษ
บ้านเกิดทางบ้าน
กันทรารมย์
ทางบกเป็นบกบ่
บกขี้ย่างครับกันทรารมย์
บกขี้ยางอ๋อที่จัดวังหนาวๆนั่น
แม่นครับผม
แม่นผมบ่ได้ไปซอยเงินผมก็ซอยไปซอยลำอยู่เด้
โอ้สุดยอดครับล็อกอีหลีชาแนลสุดยอดสุดยอดมากครับ
<laughs> ไปซอยกันอยู่
ซอยกันเบิ่งแย่งกันคือเก่าครับทีมงานคนมวยนำกัน
มื้อหนาวๆเนาะ มันบกขี้ยาง
ครับ
อยากถาม
จัด สุปีจัดสุปีจัดปีละเทื่อก็พอแล้วครับ
ครับ พี่เทื่อเนาะ
พี่ให้น้องเบิ่
ได้จัดปีหลายเทื่อไปเพราะหยังว่าเวลาว่างเจ้าของก็หน่อยแม่นบ่
บ่ได้ น้อยครับครับ
ต้องเอาเวทีไปบ้านอื่น
ครับให้งูสำคัญทุกงานครับ
ครับ
หมอลำทำมวยได้รับแล้วคือดูแลดีให้ดีที่สุดทุกงานนะครับไปหมด
ไปเบิด รถยางหัวยางหยังกับเปลี่ยนยางนำทางไปต่อ
ซ้ำเป็นงานเจ้าของ ไปต่อครับ
ครับ
ครับเอา คือรักษามาตรฐานการความรับผิดชอบครับหน้าที่
ว่าแต่รับผิดชอบเอ้ยว่าแต่รับงานแล้วต้องไปให้ฮอด
ครับ ต้องไปให้ได้ครับ
ครับ
ไอ้เหลือบ่เหลือบ่ฮู้แต่ว่าก็ต้องไปนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับโปรโมเตอร์ยังคือฮอดคือถึง
ครับ ครับ แล้วมื้อนั้นผมไปเห็นลูกชายโซกอัน อยู่
โน่นนาดบ่
นนนาดวลินทร์ก็เลยว่าเอ้า เพชรเมืองไทยเนาะ
เพชรเมืองไทยศิษย์น้องเล็กครับ
ก็เลยจะถามว่าเพิ่นเป็นจังไดซ้อมมวยบ่หรือว่าไปนำเวทีไปเก็บเวทีไปหยังซอยจังซี่บ่
ก็ช่วงนี้ก็จับเป้าครับดูแลลูกหลานต่อไปว่าเสียงเพิ่นดูแลยิ้มนำ
ครับ ครับ
ปานิกาถ้ามีโอกาสก็ชกครับแต่ความเป็นมวยเพิ่นกับซ้ำนั่นแหละก็บ่เก่งนะครับมวยเป็นบ่เก่งแต่ว่า
มวยก็ใช้ได้อยู่
<laughs> ก็มีโอกาสก็ชกอยู่คันได้ซ้อมดีๆก็น่าจะชกวัด
ครับ มวยขาดมวยถอนจังซี่เพิ่นก็สามารถที่
ครับแทนได้ครับ
ขึ้นแทนได้ตลอด
ครับแต่ก่อนก็เป็นคู่เอกคู่รองอยู่
บางคนว่าเอาคือยังเห็นตั้งสังกะสีอยู่
แม่นครับ <laughs> มีจัดให้ทุกอย่างครับหมอลำทำมวยอันไหนขาดบอกเลยครับเดี๋ยวจัดให้
มวยย้อนยุคก็มี
ย้อนยุคก็มี
โซกำนยัดมานี่
ย้อนยุคครับ
มวยย้อนยุคขาดจัดอีก
เอาแต่พอแล้วงาน
ครับ
ครับแพ้ชนะบ่ฮู้
เพิ่น ก็ลงสังกะตั้งสังกะสีคือกันบ่
ตั้งสังกะสีคือกันครับ
ตั้งสังกะสีแล้วไปโซกำนยัดอีก
ซกเลยครับซกเลยคือขาดไม่ได้ครับขาดเสียบให้ตลอดครับบ่ค่อยบอกครับ
ครับ ขอให้บอกเนาะ จัดให้ได้ทุกเวท
จัดให้ได้ทุกเวททุกเพศทุกวัยคือกันครับแพ้ชนะบ่ฮู้ครับเกมกีฬาซกไปเพิ่นก็เคยซกคือกัน
ครับ ครับครับ
ครับมีแต่ทีมงานเลยเคยซกเคยเป็นคู่มวยคือกัน
คนอยู่น้ำมวยเนาะ
ครับอยู่น้ำมวย
ครับ
ครับเพชรเมืองไทยก็เพิ่นว่าสิ อยากซกอยู่
ครับ
แต่แม่น มีโอกาสก็ อยากเพิ่นอยากซกอยู่ดอก
ครับครับ
สิน่าจะหลังสงกรานต์เดี๋ยวให้เพิ่นซ้อม
แนว เพิ่นมักเนาะ
น้ำหนัก 57 58ซกเบิดเพิ่นว่า
ครับ
57 58ซกเบิด <laughs> คันมันอยากลดเดี๋ยวมันอยากลดน้ำหนักลงอยู่
โอ้ยว่าทั้งเฮ็ดงานซอยพอทั้งตั้งเวทีตั้งสังกะสี
ครับเพิ่น ดูแล เวทีต่อไป
ขึ้นไปโซกมวยอีกต่างหาก
ครับ ครับให้เพิ่นเป็นนักร้องเป็นบ่ได้เพิ่นนี่
ครับ
อยากตีคนก็เลยว่าคันสิตีก็ต้องตี
ว่าเพิ่นลำบ่ม่วนคือพ่อบ่
บ่เป็น
ครับ
ลูกสาวกับจักสิเป็นหยังบ่
โอนะครับนิดหนึ่ง
ฮะ
โอนะ
โอ้แบบไหนเนาะเนาะล่ำละนี่บ่
ครับท่อนหนึ่งอ๋อ
ตอนนึงบ่เลิกไอ้ตอนไปอยู่เสียงอีสานเนาะ
ครับครับ
ครับ ขอบคุณแฟนหลายล้น ผู้ติดตามผลงานอยู่หน้าห้านบ่เมื่อง่าย เบิ่งบ่เปิดบ่นายถึงหญิงชายอ้ายน้องมาจองมองตั้งแต่เว้น ตลอดซุ้มนักเต้นตลกผ่านรายการเพลงดนตรีบรรเลงครับยาวสลับลำเลืองเอาเช้านี้ก่อน <laughs> ฝากไปแล้ว
ครับเอาซ้ำนี่ เดี๋ยวมือมวยมันที่11 ค่อยลำใส่ไม้อีก
ครับ เดี๋ยวเราเจอมาอีกเนาะ
ครับคือเก่าคือเก่า
ฝากติดตามน้ำเนี่ยครับ
ครับครับ
YouTube กะประวิตรใบหอมด้วยครับเด้อ
ครับ
ประวิตรใบหอมครับเขาไปเบิ่งไปแย่งได้อดีตเก่าๆประมาณครับ20กว่าปีเลยมั้ง
ครับช่อง YouTube เนาะ ครับ
แต่ 2544 45 ครับ
ครับเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง
ครับ
ผมจะเข้าไปเบิ่งนี่ล่ะ
ครับ 44 45แต่ว่าลำมาแต่น้อยเด้ลำมาแต่
ครับ เรียนลำมาแต่น้อยเนาะ
อายุ 12 13ปี
ครับ
จบป.6 ใหม่ๆ เป็นช่างที่แรกเป็นช่างเนี่ยช่างซ่อมรถ มันไปเห็นเขาเจ้าซ้อมลำ คันแข้วก็เลยไปลำไปร้องเพลง พอร้องเพลงแล้วพ่อหน้าเพิ่นมักเพิ่นก็เลยมานำฮอดบ้านก็เลยได้เป็นหมอลำเท่าซุมื้อ
ครับ
<laughs> ก็เลยเดิน
เป็นหมอลำแล้วเป็นแล้วเป็นเลยแม่นบ่นี่
ไปเรื่อย เป็นแล้วเป็นเลยเด้ <laughs> มันก็ม่วนไปเรื่อยๆเด้
<laughs> ครับ
ม่วนตัวครับเป็นหมอลำจังมันม่วนเลย
เอาจั่งซี้เด้อมื้อวันที่11มวยมันก็เหลืองนี่เด้อ
ครับ
แต่งชุดให้เบิ่งจักเทื่อแหน่
โอ้ ต้องหาโอ้สุด
มีชุดหยังอยู่ในตู้เอาแต่งให้เบิ่งจักเทื่อแหน่
ส่วนมากมันก็มาขอไปหมดละ <laughs> โอ้ยใหญ่แกงแล้วครับมาแกง
ยังเหลือชุดหยังก็ได้มาใส่ลำให้เบิ่งแหน่ให้ถ่ายคลิปแหน่
ถ่ายคลิปบ่
ครับ
โอ้มันต้องผมแล้วสุดล่ำนะสุดล่ำหาบ่เห็นแหละหมู่พวกมายืมไปเมื่อ เลยปล่อยเพิ่นปล่อยไปนะครับ
ลองเฮ็ดให้เบิ่งแหน่อั่นแบบขึ้นอ้อขึ้นหยังเนาะ
โอ้ยม่วนตัวครับได้ล่ำม่วนตัว
<laughs> ครับ
ล่ำได้เล่น ถือเป็นการสนุกสนานครับลางเที่ยก็เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานบ่ได้ซีเรียสครับคันมีผู้หัวผู้ม่วนเนี่ยโอ้จะแม่นมีความสุขหลายนะครับ
ครับ
ลางเที่ยก็คือบ้าๆบอๆก็เฮ็ดไปนะครับบ้าก็ดีคือกันนะครับ
แต่ว่าอันวงมโหรีอันกลองยาวของตาผ่องดอนลังกานี่เข้ากันนะบ่เข้ากันบ่กับหมอลำทำมวยนี่
ก็เขาเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเลือดศิลปินนี่แหละคือ
แม่น เพิ่นไปได้บ่เนาะอัน
มัน ไปได้หมดครับ
ไล่วัยรุ่นทันสมัยใหม่ๆเพิ่นก็ยังแกะได้เนาะ
ครับแกได้ก็เพราะว่า
ของตาผ่อง
ครับมีแต่ปรมาจารย์นักดนตรีฝากไว้นำครับมโหรีพ่อใหญ่พองดอนลังกาคือว่าเป็น
แม่น ครับ ครับตาลสุม
มีแต่นักดนตรีที่สุดยอดนะครับ
แม่น
ก็เพิ่นมาเฮ็ดมาร่วมตัว
หลานชายเราก็น้องนุ่งผมเด้
บ่
แม่นผมไปเล่นดอนลังกาหมอเปียกน่ะ
ครับ
เปียกวินัยคงโทนั่น
ถือก็ดีถือก็ดีครับ
เลียนพินมาเด้เลียนพินกับตาผ่องเนี่ย
ครับครับ
หลานชายเพิ่น
ฝากไว้นำแน่ครับแล้วคนเพิ่นก็ว่า ไอ้หนวกหูเว้าบ่ได้ยินแต่ว่ามันก็แล้วแต่มุมมองเนาะครับ
แต่กันเหลืองนี่มักแท้เด้
แต่ว่า ครับแต่ว่า มันก็ศิลปินผู้ศิลปะมันก็เพื่อความสนุกสนาน
ได้ฟ้อนได้ฟ้อน กับมวยคือกันบางเทื่อไปยกเขาว่าโอ้ยมวยคือเต้นกันผมก็ว่ามักเด้
งาน
ฟ้อนใส่กันเพราะหยังเขาก็สุกกันมาหลายยกแล้ว
มีความสุข แม่น
ให้เขาฟ้อนจักหน่อยแม่นบ่ล่ะ
ก็ม่วนเนี่ย
ฟ้อนใส่หมอลำเนี่ย
คันมวยศรีสนามันม่วนเนี่ย
ผมเบิ่งมันให้เบิ่งให้เป็นศิลปะนะ
ครับให้กำลังใจเนาะ
บ่แม่นว่าหายกเขาหนีฟ้อนทั้งหายก
แม่นครับ
คือว่าเวลาถ่ายคลิปลงเพจลอยอีหลีชาแนลนี่บางเทื่อผมก็ถ่ายคลิปฟ้อนลงไป
ครับ
นักมวยเขาฟ้อนใส่พิณมโหรี
ครับ ใส่พิณมโหรีครับ
แม่น
กะมโหรีนี่ กะสนับสนุนเพิ่นคือไทยอยากถ่ายทอดอยากว่านำดนตรี
วัฒนธรรมบ้านเฮาเนาะ
วัฒนธรรมบ้านเฮาครับอุบลราชธานีคือพิณ
ครับ ครับ
แคนยังก็ยังเดี๋ยวจะเพิ่มครับแต่ว่าเอาลายพิณก่อนนะครับ
แม่นครับ
คือให้เป็นเอกลักษณ์ของอุบลราชธานีตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอุบลแล้ว
ห้วย แม่นครับแต่ว่าจัดมวยนี่
กันไปตานสมมาหรือมากะเหลืองมานี่โอ้ย
แม่นกะเหลืองนี่ต้องเอาวงมโหรีเอาพิณตาผ่องมา
ต้องมโหรีมาสินะครับม่วน ครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับงานเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงค่รับ
คัซันมัน แม่น แม น
การเล่นมวยไปนำเบิ่งมวยไปนำ
ตั้งแต่เฮา ไปจ้างไปเสียเงินนำแนวอื่นยังจ้างได้
แม่นครับ
จ้างมาให้พี่น้องฟ้อนเนาะ
ครับก็ถือว่าม่วนสนับสนุนกันไปครับหมอลำทำมวย
ครับ
ศิลปินคู่ศิลปะเห็นไหม
ครับผม
<laughs> ยังเดี๋ยวมาเป็นหมอลำทำมวยครับผม เฮ็ดนำลูกเฮ็ดนำลูกครับผม
อ้าว ครับผม
ลูกอยากชกมวยก็เลยเฮ็ดนำจึงได้เป็นหมอลำทำมวยครับ
เอาไปเอามาก็เป็นอาชีพเลย
เป็นอาชีพเลยครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่พาหลงทาง
ครับ
<laughs> หลงจนเศร้าบ่ได้เลยยัน
<laughs>
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณล็อกอีชาแนลครับ
ครับผม อ้าวพี่น้อง ขอบคุณครับฝากไว้ครับพี่น้องนี่ละหมอลำทำมวยตัวจริงเสียงจริงประวิตรใบหอม
ครับผม <laughs> ครับผม
เดี๋ยวพ้อกัน 11 เมษามันก็เหลืองตอนรับสงกรานต์บ้านเฮา
ออกกัน 11ครับ ครับผมครับ บ้านนอก
บ้านกั้นเหลืองตำบลขามใหญ่อำเภอเมือง
นี่ครับสถานที่โล่งครับ
มองเก้ามองเก้าเนี่ยยิ้มคู่เพชรนี่
นี่ของเก่า ครับยิน
ยิ้มคู่เพชรติดอู้อุบลมองนี่ละล้านกองย่างใหญ่มันก็เหลืองเฮา
โอเค นี่แหละครับ
มองนี่ละ วันที่ 11 เมษาพ้อกัน
อ้าวฝาก ช่อง ล็อกอีหลีชาแนล
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ฝากกันเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ ครับ